บ่มันพอดีแล้ว
กล่าวสวัสดีนะวันนี้จะมาเล่น
ดีแล้ว
เข่า
เกม สามหัวนี่กันนะครับ
จะให้ดีก็เอาเข็มขัดเงินรัดเอว
โอ้ย
อ้า
เออพอดีละ
นี่ ก็บ่ต้องตัดเมื่อนี้ลงมาก็
แต่ว่ามัน
ครับ
รอออก
มันเสียนี่ช่วง
วันนี้
รองเท้า
นี้
จะลอง
เด้บัด
เพราะว่าคันคันเอา
มาแล้ว
มาเล่นดูหนึ่งรอบนะครับ
จริงๆอ่ะ คันสิเอาจริงๆมันต้องรอ
มันต้องเอานี่ขึ้นนั่ง
ว่าแต่ละคนมันจะโหดแค่ไหน
แขนก้นของแขนมาเข้าไปอีกประมาณสัก ครึ่งนิ้วหรือนิ้วนึงอ่ะเออประมาณนิ้วนึงอ่ะ
ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะ
เออมันก็สิต้องใส่เข็มขัด
ว่า อันนี้มันต้อง
บ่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 
เออก็บอกแล้วเนาะของเขาเนาะ
แก่ได้ละครับแก่แก่ แก่ได้ตอนนี้ล่ะ นั่นน่ะมันต้องไปแซกได้แล้วเราใส่
ได้เนี่ย
ครับ
ตอนนี้เขาก็ใส่ไปหลวมๆ
ก็ใส่ใส่
ไปของ
มันบ่
ไปซ่อนหน่อยไปแล้วเนาะ
ฮะ
เล่นอันนี้ครับ
ก็ใส่เข็มขัด
โอ้จะไปหาของ
บ่ได้มัดก็เฮ็ดเป็นโปนเฮ็ด
เออนี่ไง ใช่ไหม
บอกว่าส่งต้องไปหาซื้ออีก
เออพอแล้วซ้ำนี่เงินใส่ถุงน่องดำกูล่ะ
มาเรียบร้อย
เป็นคัชชู
คัชชูระเบอร์สี่สิบกูละจะคล้องใส่เบอร์สามแปด นี่
เข้าไป
ซื้อ นี่วะ
บ่มีแล้ว
มาแล้ว
น่าแล้วมันบ่มีแล้วสีดำ
คาส
มันยายหน่อยนี่
ไป
โอ้กระเบื้องตีนมันไม่ได้กับตีนเท่าบัน
เราไปสู้กันแล้ว
รองเท้าเราใหญ่เด้
เออ
โอ้ยใส่บ่แล้วยังมีตะปูหลวมๆ
ผมเคย เล่นเกมนี้
รวมก็เอาอันนี้มาใส่
แต่ไม่ค่อยโหด
ใส่ใส่แยง
ใส่ ขาขาอยู่ บ่ค่อยย่าง
เอาเอาว่างมาคืน
เราไปเฮ็ดงาน
ไปปกติก็
ตัวนี้
ใส่ธรรมดา ไปนางสวนรอมันคือ อุ้ยเป็นคนเล่น อะไร นายเขาเลย
ยิง
ของซ้ายเขาจะ
ยิงรีบให้ตาย
นี่ ของตรงนี้
อุ๊ย เกิน
บาทละ แล้วตังค์ห้าสิบบาท
โอ้ ไม่ได้สนใจเลย
บุญบุญ
ผมไม่ค่อยเก่งเกมนี้เท่าไหร่เนาะ
ฝากไปนะ ถ้าบ่ถึง
เก่ง อยู่แต่ไม่ค่อยเยอะนะครับ
ฝากคืนมือไป
โอ้เจอ
บายตัวนี้เข้าไป
สองตัว สามตัว
เออ
สี่ตัวห้าตัวหกตัว เรามั้งเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยมาอีก โอ้โดนลุม นี่ครับ โอ้สองโดนโดนลุมอย่างเดียวเลยนะครับ อุ้ย เนี่ยมัน เติมมาแล้วครับ ครับอืม เรียบร้อยนะครับอืมอืมอืม เต็มเต็ม นะครับ ผมไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันตายซะงั้น คิดว่า โอ้ โอ้เต็มเต็ม นะครับ โดนมาแล้วครับพอจะเห็นแต่ อืมน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ ตรงนู้นเลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ตรงไหน เฮ้ย ใครวะ เจอแล้วนะครับคนนึงอืมยิง ยิงมันก่อน ปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยเสร็จ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยใคร เต็มเต็ม ผมโดน อืม หนึ่ง เฮ้ยนี่เต็มเต็มเลย อืม เฮ้ยใคร มาจากทางนี้นะครับ เต็มเต็ม ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดตายห้า ถ้าใครอยากเจอกับผมก็มาเล่นในเกมนี้นะครับผมเล่น ค่อนข้างบ่อย ค่อนข้างที่ผมเบื่อ นะครับ ตอนนี้ผมกำลังไปหาอยู่ พวกศัตรูสัตว์ป่า ผมได้ยินเสียงมาแล้วครับ นี่ไงยิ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 ง อืม ไป ไป ฉีกไปนิดเดียว ผมเต็ม อืม อะไรเงี้ย ฟังยังฟังยังโอ้ยโอ้ ผมโดนแทนมัน ก็ได้สิบสามจุดหก เป็นสองแล้วนะครับจากคนแรก แต่ ก็ไม่คนแรก หายไปไหนเนี่ย นะครับ อ่า จะหมดเวลาแล้วนะครับ อี พี หนึ่งครับเดี๋ยว จะค่อยไปต่อกัน อี พี สองนะครับ สวัสดีก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับเอาแป๊บ บาย